เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Hogwarts Legacy แต่มันสักตัว ตา มาหน้าไหนดี ใส่แว่นตาซะหน่อย ใส่ อี เดี๋ยว ตาบอด เราเป็นเราเป็นผู้หญิงนะครับ ก็ต้องไว้ผมผมเปลีย สาวผมเปลีย เอาผมสีอะไรดีครับ นี่ส่ง <laughs> What อะไรวะเนี่ย ผม ผมชี้ฟูไม่ยอมสระผม แล้วไปตามึงกลับมาแล้วอ่ะส่งชิโดชิเดอันนี้คือรอยแผลเป็น เจีย กู ไม่เห็นรอยแผลเป็นเลยนะ เลือกมาสักอันหนึ่ง อันนี้อะไร complexion สิวฝ้ากะอ้าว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 เมื่อกี้มีขนตามาแวบๆสิวฝ้ากะ กูดูไม่ออก อะไรวะเนี่ย ช่างมันไปดูคิ้ว เฮ้ย สีตา เฮ้ย สีตามองเห็นอยู่ เฮ้ย สีนี้เข้ากับสีผม อ่ะ อันนี้ สีคิ้ว วัวไม่เห็นแล้วสีคิ้วเสีย คิ้ว คิ้ว กูมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น คิ้วมึงเป็นยังไง โอเค ได้เวลา มึงพกกระบอกไว้ข้างหลังเหรอ
I am indeed a student, but I could very well be able to help you.
นี่ เสียงโคตรเท่ Witch or Wizard เราก็ต้องเป็น Witch นะครับ ผู้หญิงชื่ออะไรดีครับ เราชื่อ Harry วิกเกต ร้ายกาจ มาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย หน้าได้อยู่ เฮียโคตรแหลกเลย
I have, Professor.
I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a
ฟังไม่ออกแล้วว่าใครพูด
Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me.
อี เสียง เอาเอากระโปรงเปิดเดี๋ยวกูเลือกกูเลือกกะอะไรมาวะสิวเต็มหน้าเลย
Have miscalculated slightly on my first try. <laughs> Gave quite the fright to
Not at all, sir.
After you. Ages since I've been to the castle.
Not at all, sir. มึงขี่อะไรอะ อะไรวะเนี่ยมากูไม่โหลดแล้ว มึงขี่อะไรอะ บางทีผมก็ดูไม่ออกนะครับว่า ไม่เป็นบั๊กหรือ
Glad I caught you before you left for...
ว่า
<laughs>
คอมกู render ไม่ได้หรือว่า It's Magic แสงแม่งโคตรจ้า
And who is your traveling companion?
เหี้ย
A new student.
I'm starting school as a fifth year.
เหี้ยมึงอย่าพูด
How extraordinary.
มึงอยู่นิ่งๆมึงน่ารักแล้ว
It is indeed. Although I've yet to convince my colleagues at the Ministry, I believe he is a significant threat.
อะไร กูมองไม่เห็นอะไรเลย สว่างจ้า
And
เมอร์ ลินบี
we do not want
โอ้ยเหี้ย โดนมังกรแดกไปแล้ว เออ ต่อหน้าต่อตา เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะเอ้ย คอมผมไม่ได้ทำให้ คอมผมไม่ได้ดูแย่อีกต่อไป อ๋อมันคือมันคือไอ้ม้าที่คนที่เห็นความตายเท่านั้นที่จะเห็นใช่ไหมผมไม่ได้เป็นแฟน Herry Potter อะไรขนาดนั้นนะครับแค่เคยดู
The key! Accio!
แอคคิโอวะเอาว่าได้ยินคาถาคำแรก
How far did that portkey take us?
เฮ้ยยังสวยอยู่
Farther from London than the carriage travelled.
หรือเปล่าวะ <laughs> สวยหรือเปล่าวะ
We're somewhere in the Scottish... If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me,
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน้ามึงเป็น professor นางเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
I'd like it. I don't know where she came into possession of the portkey, but I...
professor นางเป็นอะไร อีกซ้าย เฮ้ยเอาวะเสกเสกหมด เฮ้ยนี่นี่ เฮ้ยนี่ไงยิง โอ้ยเฮียกระตุก อ๋อนี่ไงมีทางไป
Excellent!
ลมแรงจัดจัด
Reparo!
Reparo เอาว่า คาถาซ่อมแซม โคตรเท่ แต่หน้าอาจารย์ หน้าอาจารย์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบันได
Almost!
What's this?
What's
Professor Fig!
this เฮ้ยเห็นถือถือกระบองอยู่ในกระจกอ่า
Stone here.
กระบอง งอกเฮ้ยนี่
And how?
professor อาจารย์ครับ ผมมีกระบองพกมาด้วยหนึ่งอัน
Where are we?
เอาเฮียว้ามาไหนวะเนี่ย
I don't believe it.
ตรงนี้เป็นอะไร รางไปไม่ได้โอ้นี่มันรางรถไฟในไอ้นี่ปะ ห้องสมบัติห้องแห่งสมบัติเออใช่ปะวะไงตื่นตื่นตื่น ตื่นสิพวกตื่น หลับ เฮีย หน้าก็ บิด
It can't be.
ทุกคนเท่าเทียม ครับ
Uh, just a moment.
เผ่าพันธุ์ไหนก็หน้าตาเหมือนกัน
<laughs> Welcome to...
มึงใช้ มือถือ
Stay close.
ทำไมมีแต่หน้า ทำไมมีแต่หน้าเราที่ เอช ดี วะเนี่ยหน้าคนอื่น ยีดินน้ำมัน ไปนั่งรถไฟเล่นเว้ยเราจะได้ขับไหม เฮ้ยขับว่ะ อ๋อขับไม่ได้นี่ว่ะ
How many vaults are there?
อ้าวเอา ทะลุเฮียวู้
As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest.
วู้
Are private entrances to the bank
อยากใส่ วีอาร์ เลยว่ะ ว้าวดินน้ำมันเต็มไปหมด
such a service. You'll want before, have you?
ว้าว
Heard of it?
แววกูดูไม่ทันเลย มึงจะเร็วไปไหน
These are the lower vaults that we're passing now.
How deep are we going?
เฮ้ย วิ
Vault number twelve go.
ว ไอ้เหี้ยมือ หัวไปหมดแล้วกู
It resides in the deepest part of the...
ถึงแล้ว หืม หืม เดี๋ยวหน้าเป็นอะไร
Vault number... Vault twelve.
เดี๋ยว อันนี้เวทมนต์หรืออะไร
Momentous day! <laughs>
เวทมนต์ใช่ไหมบอกกูที มึงล่องหนได้เหรอหรือเวทมนต์หรืออะไร ไอ้เหี้ยทำไมหน้าเราเป็นอย่างนี้อีกแล้ว ไอ้
Armband that guard was wearing was glowing.
เหี้ย หน้ากูกลับมาเป็นอย่างนี้อีกแล้วหน้าเนียน เหลือเกิน
Like the glow you saw on the...
follow follow professor ไป อ้าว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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็น มึงเดินชนทำไม จะ
What do you suppose we should be looking for?
เอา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 
I'm not sure. Sir,
เอา
I wonder if you might...
The instructions for Vault twelve indicate that I am to
มึงฉาย อะไร เอาเอา
Vault twelve.
มึงวับ
Thank you for your help.
เอามึงฉายอะไร
Wait.
เอา มึงฉายอะไรก่อน
Professor?
ขอโทษครับที่
Let me think.
คอมผมทำให้เกมคุณดูแย่
There must...
ไปป่ะอ๋อ เฮ้ยมีอะไรตามหลังมา เฮ้ยเหมือนเกมไอ้นี่เลยไอ้ที่ลาก ลากผิดแล้วจะมีผีโผล่มากด R ใช้
Revelio.
Level Levelio
Lumos!
Lumos เอาว่า Lumos ก็มา
This is not...
You think this is some sort of test?
Revelio Revelio เหี้ยกดซ้ำๆได้เหรอวะ
I do.
ไม่มี mana ด้วย
But to what end, I can't say.
Revelio Revelio
Stay close. Not out of Gringotts.
ไป วิฮิวมองไม่เห็นแล้วครับศาสตราจารย์เดินเร็วๆหน่อยเฮ้ยนั่นอะไรนั่นอะไร นั่นอะไร อ้าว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 เดี๋ยวคุณจะตายไหมเนี่ยใจเย็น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 
Lumos! What happened?
Lumos เกิดอะไรขึ้นวะ เออ
I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor.
มันคืออะไรอ้าวอ้าวอ้าวแล้วกระบองกูไปไหน กระบองกูกระบองกูมาจากไหน
Revelio.
I presume this is what you saw reflected in the floor.
Revelio เฮ้ย เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว
It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match.
ไหน reflection อ๋อ ไอ้เหี้ย บางทีก็เห็นบางทีก็ไม่
Wait, when you moved,
คอมกูกาก
the reflection turned in the direction of the light.
เกิน คอมผมกากเกิน อุ้ยอ๋อนี่คือวิธีการเรียน เรียนเวท Lumos หนึ่ง
Lumos. Well done.
Lumos เฮ้ยเอามา
Now the reflection.
จะฆ่าผมไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเกิดอะไรขึ้นเธอมืดจังวะเนี่ย เฮ้ย อัญเชิญ กูต้องบวกแน่นอนเลย กระบอง กระบองกูยืดขึ้นมา กด โป Protego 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 อาซีอาคิโอภาษาอะไรวะ สอนกูบ้างดิ Levioso ดิโพดิโพโล เฮีย อาจารย์แม่งเวทมนต์เยอะจังวะ Levioso ให้กด Q Protego Protego incoming enemy อ้าวเฮียใจเย็นดีกว่าอ่าน quest อยู่ Expulso ให้ให้กดให้ได้สามครั้งเหรอ นี่ Protego Protego กด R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  กูมองไม่เห็นมึงมาจากทางไหน อุ้ยเฮีย Protego นี่ Dispenso Avada Kedavra มีไหม เออจะได้เรียนอาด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 าบาคาดาบา นี่ Protego Protego Parry นี่ Lumos ว้า คาถามึงเยอะยังวะ สอนกูดี ตีตูด ตีตูด ตี ตีตูดอาจารย์ สอนดี สอนผมดี นี่ อ้าว อาจารย์หาย
Lumos.
อ้าวอี
Professor!
อาจารย์หาย วิเฮียมาอีกแล้ว กระบองกูมาอีกแล้ว ขึ้นมาสิ กระบองกูอย่างยืดเลย <laughs> ยืดไปถึงไหนวะ เฮ้ย นี่ Protego นะอ้าวเชี่ยเกิดมาหน้าข้างกูเลย มา มา Protego อ๋อให้กดโฮคิวสามมาแล้ว เฮ้ย นี่ Stupefy ว่ะ เอาว่า Stupefy ก็มา นี่ Stupefy Stupid ไอไฟ Stupid ไอไฟ นี่ แล้วยังไง ไอ้ไอ้นี่ได้ไหม execute อ้าวเฮียเออใจเย็นกระบอกกูขึ้นมาแล้ว execute ยังไงอ๋อ execute ไม่ได้ นึกว่าแบบมี parry parry execute ทำไมมืดจังวะนางมันโคตรมืดเลยเพื่อน มาขึ้นมา โอเค กลายเป็นประตู ไปแห่งหนใด ประตูวาร์ปนั่นอะไรอ่ะ เห็นแสงแสงอะไรตรงนู้น แสงอะไรอ่ะ อ้าว อ๋อ ไปไม่ได้ โอเค ยังมีทางเลือด มาแล้ว อ้าว หน้ากูกลับมาแล้วเว้ย อะไรอ่ะ เหมือนขวดน้ำเต้าอะไรอย่าง
Uh, there you are.
แต่หน้า professor ยังเหมือนเดิม
How did you... What is this place?
เดี๋ยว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 
I don't know.
หน้ากูกลับไปอีกแล้วเหรอ
But I found this floating above that
อันหน้า มาดิ เฮียกูเป็นลูกวอร์ดมอร์ปะเนี่ย
basin.
That is a Pensieve.
มึงถืออะไรอ่ะ โอ้โหเวทมนต์เวทมนต์ลอยได้
I wonder.
อ่ะเปิด <laughs> ใช้เวทมนต์เปิด เทน้ำ อ๋อ ไอ้นี่ปะ ดูความทรงจำ แน่เลย ใช่แน่นอน เฮ้ย ทำไมภาพมา เอช ดี อีกแล้ววะ อันนี้อะไรเนี่ย แกลนดาฟ แกนดาฟ ดับเบิลดอร์มาเนี่ย เฮ้ย ลุก วูด
Maybe impossible ancient magic as I can.
ทำไมนามสกุลลุกวูดคุณคุณปะ
Your ability.
เอาว่า แบบเดียวกับวอลเดอมอร์ไอ้ไม่ใช่วอลเดอมอร์ ดับเบิลดอร์ กลับมา
The glow that surrounded them.
<laughs> กลับมาหน้าบีอีก แล้ว
Yes, sir.
อันนี้ใช้
Of an ancient magic, to be precise.
telepathy สื่อสารกันทางจิตนะครับ
The magic that Miriam had always believed.
ไม่ได้พูดกัน ด้วยปาก <laughs>
Who were they?
I don't know.
ไอ้เฮียลองหนนี่อีกแล้ว
But, sir, you shouldn't be in here.
โอ้ยลองหนได้กับบินมาวะ
I...
แลนล็อกนี่แลนล็อก
Ranrock.
แลนล็อกคิ้วมันเป็นงั้นนะ
Seems my reputation precedes visit
พาเพื่อนล่องหนมาด้วย คิ้ว
Dragon's Vault.
คิ้วกริด
And why are you here?
คิ้วกริบ
Be bygone.
ไออีไอคิ้วกริบ
It
เฮ้ยเอาว่ะ ผู้ใช้ฟอส เฮ้ย เจไดว่ะเข้าสู่ด้านมืด
I have no patience for traitors.
เอาว่ะได้บวกปะเนี่ยเฮ้ย Unlimited Power เฮ้ย โคตรเท่ ไอตัวไอ้นี่ในในมาเวล เรื่องทอ <laughs> ที่โลที่โลกิส่งไปฆ่าทอ <laughs> มันชื่ออะไรวะ โคตรเหมือนว่าไปแล้ว อุ้ยเหี้ยเกือบโดน professor มา
Oh!
โอ้โหไหนอีกวะ เนี่ยเฮีย
Are you all right?
เปิดมา กูก็ไปไหนก็ไม่รู้หลายที่เต็มไป
Fine, sir.
หมด
I've never seen so... To end up here.
เฮ้ยเพลงตีมมาแล้ว
Come. We have a sorting ceremony to get to.
Hogwarts แน่นอน อันนี้ป่าหลังบ้านแฮกิกมาเนี่ย เฮ้ย ต้นไม้เฮดดีในทันตา <laughs> เอาว่ารถไฟมา ทำไมเราไม่ได้ขึ้น ชานชาลาเศษสามส่วนสี่สักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วขอโทษทีนะครับแฟน <laughs> แฟน Herry Potter เอาว่า อย่างสวย นี่ใช่ไหมสิ่งที่มันควรจะเป็น Hogwarts Legacy วิว ตัวร้ายภาคนี้คือกอบบินเหรอ กอบบินกับคู่หูล่องหนของเขา <laughs> มาแล้วอุ้ย Hogwarts ว้าว แวว กลับมาดินน้ำมัน อีกแล้วแวว
Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony.
ไอ้เหี้ยแ ค่กูดีใจอยู่ไม่กี่วิ
I'm no expert, but that seems more
ทำอะไรอ่ะ
appropriate.
มึงทำอะไร
Now,
เสกอะไร
I need to study this lot.
มาแล้ว เอาแล้วหมวกเลือกคน หมวกเลือกหมวก หมวกจัดคน หมวกตัดสินคนไอ้เฮีย หน้าตามึงเหมือนกันหมดเลยใน Sirius Black Black
Prepare yourself to meet
เฮ้ย คุ้นๆว่ะนามสกุล
the headmaster.
Black Sirius Black เออมันมีคนชื่อ Sirius Black
Fig! And I'm rapidly losing whatever patience I had left.
Sirius Black นี่ คือคนที่ แปลงร่างเป็น werewolf ใช่ป่าวะหน้าตาก็เหมือน
If you sorted this evening.
อยู่นะ อาเฮียคนคนหน้าตาเหมือนกันหมดเลย
Professor Weasley!
<laughs> จะต้องเป็นลูกหลานวอลเดอมอร์แน่ๆไอ้พวกนี้
You've one more to be sorted.
ถูกคัดเลือกแล้ว ฉากในตำนาน
Ah, yes.
ไอ้
A bit older than the others, aren't you?
ปากไม่ขยับเลยหมวก <laughs> มึงควรจะขยับหรือไม่ขยับวะ ยังไงวะเนี่ย
Certain ex...
<laughs> นะ
Much can be gleaned by having an adventurous spirit.
หน้าตาข้างหลังแม่งเฮดดีวะ มึงเลือกจากอะไรวะ ว่าให้ใครหน้า เฮด ดีหรือ ให้หน้าดีน้ำมันเนี่ย
But your professors have a great deal.
หน้าบี้
Perhaps you belong in Ravenclaw.
เลเวนคอเหรอ เลเวนคอเหรอ เลเวนอ๋อ choose นี่ไง เลือกบ้านได้ทำเลือกแล้วกัน แล้วก็ไปตามนั้น ตาม เดี๋ยวนะ <laughs> หมวกมึงควรจะหน้าตาอย่างนี้เหรอ <laughs> เมื่อกี้คืออะไร <laughs> เลเวนคอเขาเลือกมาให้ก็เอาตามนี้ อะไรอะเสกอะไรไล่อะไร <laughs> มึงกินอะไรกัน <laughs> มึงกินอะไรกันบนโต๊ะ
I'm...
Professor Weasley,
Professor Weasley เหรอ
would you be so kind as to show our new student to their common room?
Weasley เหรอคุ้นคุ้น ว่ะ
I shall see,
คุ้นจังวะ
as Deputy Headmistress,
Weasley รอนวีส ลี
right this
ย์อ๋อ ใช่ไหมกูจำถูกป่ะเนี่ยเฮียมัวปะเนี่ย มาเลือกใหม่ คิดว่าจะต้องแอบตอบ ambition แน่เลย
Is it ambition?
ถึงจะได้ Slytherin ใช่ไหม
Hmm, interesting. Perhaps you belong in Slytherin.
Slytherin เนี่ยผมอยากเลือก Slytherin ครับ มาเลือกใหม่ <laughs> โอเค Slytherin ไปตอบเคลิสตี้ได้เลยเป็นคลอ
Aspiration.
Aspiration อู้อะไรวะนะ งูเหรอ <laughs> งูเป็นแท่ง what ผมไปนั่งดูเออมาแล้วนะครับว่า จริงๆแล้วประตูสลิธีรินมันเปิดแบบนี้ครับ <laughs> แล้วดูของผม <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ยแวว เอช ดี <laughs> นี่คือเมื่อกี้คือภาพที่มันควรจะเป็น
Looks like everyone's gone.
และนี่คือภาพในเกมในคอม ผม
Better head to the common room.
อ่ะเราต้องไปไหน อ่ะไปตามเป้าหมายไปในแนะนำตัว ไหมครับ เล่นหมากรุกกันอยู่
Ugh, not going to move there, are you?
Here, watch this.
Don't say I didn't warn you.
นี่แทงแทง
Checkmate.
เดี๋ยว
Told you.
<laughs> ทะลุไปงั้นเลยเหรอ
Ominis Gaunt.
หน้าตาหล่อจังเลยอะคุณนะ
Nice to meet you, Ominis. Well, you certainly had a memorable.
Professor Weasley's waiting for you just by the stairs.
ไงครับผมเองอะผมเองอะโก้ เฮ้ยเฮ้ยขยับได้มันขยับได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเอา อะไรอะประตูปิดเหรอ อ๋ออ๋อนี่ประตูทางที่เราเย็ดเคนี่ประตูเปิด อะไรเนี่ยงูเหรอ งูแท่ง อะไรเนี่ยแท่งแท่งงูขยับเล็กนะ M Open Map อ๋อ เหมือน Fast Travel อะไรอย่างงี้ป่ะ มันแต่ปราสาทปราสาทมึงก็ดินน้ำมันด้วยเหรอไอ้เหี้ย
Lumos.
มันสว่างจังวะ
Station.
อะไรวะเนี่ย พื้นมึงเป็นอะไร It's Magic พื้น อาร์ จี บี โอ้แสบตาซะเหลือเกินอ้าว
That
เฮ้ย Hogwarts พื้น อาร์ จี บี
I want to play Quidditch professionally.
ว้าวอู้อะไรอะไรอยู่วะนะ อะไรวะ อะไรในพื้น อยากไปตรงนู้นน่ะ มันมีอะไรใต้พื้นน่ะ <laughs> เหมือนจะมีแต่งตัวด้วยใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนี่ไงเมื่อกี้เหมือนได้เหมือนได้แว่นอะไรมา เนี่ยแว่นใหม่ ต่างกันยังไงวะ ไม่เห็นจะต่างกันเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยถุงมือว้าวว้าวอ้าวถอดชุดได้ด้วยเว้ยเอ้ยเอาวะนี่นี่ถอดถอดนี่อย่างเท่มือมึงเป็นอะไร มือมึงสั่นทำไม มือเอาเหี้ย <laughs> มือยืด <laughs> ลูมอส เหี้ยมือยืด ต้องไปไหนวะเอาเอา เอาเหี้ยมาแล้ว Stupid ไอ้ไฟ ต้องว่าดูเอล ตาย
Levioso!
Levioso ว่ะ
Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time.
Expecto ไม่ใช่
I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull.
อะไรวะ ไอ้ Guardian Levioso มัน Leviosa ไม่ใช่เฮ้ยจะสอนแล้ว
Levioso. Levioso.
Levioso
Is the value of simplicity,
อะไรวะเนี่ย อะไรยืดปะ ถุงมือกูเหรอ
especially in the heat of battle.
เหี้ย
Now, let's practice what we've...
ถุงมือยืด
Levioso.
Levioso Is Levioso not Levioso ว้า ถุงมือ <laughs> ถุงมือเป็นเหี้ยอะไรนะว้าว it's magic มันคือเวทมนต์ ว้าวอีกซ้าย มัน protecto อยู่
This time, remember,
Levioso
good.
เอ้ยนี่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 อืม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 
Now, well done. Well done.
Levioso
Levioso.
อืมอืมอืม
Time for a proper Hogwarts welcome.
Duel duel
Now, I want a fair duel using only Levioso,
เอาอ่ะนี่
basic cast,
ดูถุงมือกูก็กินขาดแล้ว
and Protego. You may begin.
เฮีย มายังไงครับ
This should be easy.
เฮ้ยเฮ้ย Levioso นี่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  นี่ easy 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 easy
Nothing lucky about it. Be your first duel.
easy easy easy
Let's just say.
อือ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 พูดมากว่ะนี่พูดมาก
All my students for this.
ว่ะพูดมากว่ะ เฮ้ยอะไร แมว แมวเกิด อะไรพูดมาก แมวกด F ได้เลย กด F ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แมว แมว เอ้าอะไรวะ เอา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 เกิดอะไรขึ้นเอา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  เอลเอลเอล เฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยฆ่าแมวได้ด้วย เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีนะไม่นะ เอล โอ้ยแมวมาร้องกันวะ
Levioso.
Levioso เฮ้ยแมวบิน แมวบินอ้าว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  เกิดอะไรขึ้นนะ เอลเอล เอาเอาเอาใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ภาพ painting เนี่ย Full เอช ดี ที่สุดแล้ว โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับ Hogwarts กับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ นี่ เก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ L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  ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับว่า เออผมควรจะอัพการ์ดจอเป็นอะไร
Levioso.
ยังไงดี <laughs> หรือ หรือผมควรจะ <laughs> เอาคอมโยนทิ้งซะ <laughs> โอเคครับขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม